ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณหัว แขน ขา คอ บ่า ไหล่ หู ตา จมูก ปาก ขอบคุณอก เอว สะโพก นิ้วมือ นิ้วเท้า ต้นขา หน้าแข้ง ข้อมือ ข้อเท้า ข้อศอก หัวเข่า และอีกหลายๆอวัยวะน้อยใหญ่ภายในร่างกายของฉัน ขอบคุณความแข็งแรงของภูมิคุ้มกันในร่างกายของฉัน ขอบคุณเจ้าแอนติบอดีในร่างกาย ที่ทำหน้าที่ในการจับสิ่งแปลกปลอมทุกชนิดเลยที่เข้าสู่ร่างกาย ทำให้ฉันแข็งแรงมากๆ แข็งแรงทุกวันและแข็งแรงตลอดเวลา ขอบคุณทุกๆระบบ ทุกๆอวัยวะน้อยใหญ่ในร่างกายที่แข็งแรง และทำงานร่วมกันอย่างดีเยี่ยม ขอบคุณระบบทางเดินอาหาร เขาช่วยดูดซึมสารอาหาร และขับถ่ายกากอาหารออกจากร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณระบบโครงกระดูก เขาเป็นโครงร่าง เป็นโครงสร้างของร่างกายที่สำคัญ ช่วยเรื่องการเคลื่อนไหว ผลิตเม็ดเลือดขาว เจ้าเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็มาช่วยในเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันดีๆให้กับร่างกายอีกต่อหนึ่ง ขอบคุณการทำงานของระบบกล้ามเนื้อ เขาเป็นโครงสร้างสำคัญของร่างกายเรา และเขาก็ช่วยเรื่องการเคลื่อนไหวเหมือนกัน เขาช่วยสร้างความร้อน เขาสร้างระบบการเผาผลาญที่ดีให้กับร่างกาย ขอบคุณระบบประสาท เขาเป็นศูนย์รวมและควบคุมระบบเส้นประสาททั้งร่างกาย ควบคุมเส้นประสาทการทำงานของร่างกายด้วยสัญญาณไฟฟ้าทางเคมี ขอบคุณการทำงานของระบบต่อมไร้ท่อ เขาเป็นศูนย์รวมของเส้นประสาทของระบบประสาทของระบบการทำงานด้วยฮอร์โมนให้กับร่างกาย ขอบคุณการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตของฉัน เขาช่วยขนส่งสารอาหารสำคัญสำคัญภายในร่างกายให้เข้าสู่ทุกเซลล์ของเรา และเซลล์ของเราก็รับและนำไปพัฒนาเพื่อการเจริญเติบโตให้กับร่างกายเพื่อซ่อมแซมร่างกายทุกส่วนเลยค่ะ ขอบคุณระบบการหายใจ เขาช่วยดูดซึมก๊าซออกซิเจนดีๆเข้าสู่ร่างกาย และนำเจ้าคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายของเราตลอดเวลา ขอบคุณระบบการสืบพันธุ์ เขาทำงานเป็นอย่างดี เพื่อให้เราสามารถดำรงเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ ขอบคุณการทำงานของระบบน้ำเหลือง เขาช่วยในเรื่องการควบคุมของเหลวในร่างกาย และทำหน้าที่เป็นอย่างดีเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของฉัน ขอบคุณการทำงานของระบบขับถ่าย เขาช่วยขับถ่ายของเสีย และควบคุมสมดุลเกลือแร่ของทั้งร่างกาย ควบคุมทั้งหมดภายในร่างกายของเรา เขาทำงานทุกๆวันเป็นอย่างดี ขอบคุณระบบกล้ามเนื้อที่ทำงานสอดคล้องและประสานงานกันเป็นอย่างดีทั่วทั้งร่างกาย ทุกๆระบบของร่างกายทำงานได้อย่างดีที่สุด ขอบคุณร่างกายของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ